ဟာလာကေတော့ပွေအော်မလီယာအော်မလီယာတဲ့ညနေလုံးမကောတော့မေတဘလမဲလဲမာရကေတဲ့အော်တချုံမလာတဲ့ကြတဲ့ဘဲချုံမလာတဲ့ကြတဲ့ဘဲတဲ့ညအော်အော်တော့ကဖီစာမီနီဟဲတဲ့อืมโอ้ที่แป้ง <laughs> တော့ပဲအော်မေလျာတော့မင်းနေလက်ခုမေရှင်လက်ခဲလူအော်တူပြီလေတာကိုနေနော်လူဟာတော့ပေါ်နေ
我才请的来了，这个这对了的还。
စပါဂက်တီလား
嗯，
နာ
那这个人，我姑娘去的。
တော်တော်စပါဂက်တီရချုံမတော်တော့ကွီလေလဲအိုလေဇိုခေါ်တော့မော်စားလဲတော့မော်စားလဲညကူချီဒွေရတဲ့စတော့ထနအောကတဲ့တော့อืมได้อยู่
我看你弄了吧？嗯，这对了，这个路了。
ပပြေလောပါပနေအဘာမေကမဟာပပြေလောအိုမနေပနေအဘာမေနေဘာတာဖောဆိုလည်းကကျန်နော်ခုအဖောဘာတော့ဖောဘဲဘဲပဖိကေတာပါအိုအိုကီကနေနော်မေနော်အာ
但找到，
ဟာပြေတာတဲ့ပြေလောဇောတာအော်တော့အာကွေ
就是哈是搞那个到那个个了。
你啥不要比萨个啊老呀个，我也阿伯看见，น้อยอ่ะชาวเกแล้วตะคนดอไม่ได้เลยมันจะเกิดเลยเนี่ยเนาะเกิดเลยเนี่ยเป็นอย่างเมีย有啥个咱们骂了呗呢？个咱们骂了呗咋？妈妈妈妈，那你学个去给你学的改了，学的比了。 <laughs> 把人们骂就在学白学白的，学天啥？嗯，无，你在开多了。那不会，我个虽然个说个那讲那个的呢，那么大汉年伊，但年呢，做咱们多啥了 video， video 我了学的，看你做的就拿去个呢，เดินนี่ตซอได้เสเลยตาได้เสเนาะมีดว่า จะพีเกทอแล้วก็เจอคนลี เดี๋ยวจะนอนไปแล้วกัน เออ สั่นใจ โอ้กะขี้กัน
อืมอร่อยไหมคุณ
แต่แล้วเนี่ยอาแกสอบปะเบื่ออาหารเนาะตะกูแล้วชอนกินแบบนี้ตะกูละ กูจะบอกแกเลยบอยบอย ฟูเนี่ยอาทาลีเนาะ บากว่าช่วยเราสั่นเนาะเมื่อฮัดดอก มอไซค์หรือว่ารถยนต์เนี่ย นั่นแบบ เตลอเมสเนาะเพราะว่าแกฝุ่นเวียแกอาแกซอ พี เอ็ม จีเนาะใช่ไหม
คือ
ตาคือพลื้เนี่ย อืมอันตรายมากเราปลิ้นเนาะดับเบิลป่ะบะเปิ้ลเราไปซาลีเนาะดอนแกรถยนต์เนี่ยก็บ้าเตลอเมสก็จะชมมูลค่านี่ ไม่ดอลเครื่องกันเนี่ยดูนึบัตเตลอเมมันเนาะบอกว่าช่วยเราสามแต่ละเนี่ยปัญญาบักมุน่ะเนาะ สอบมาหาละแกลนสอบเป็นนาเดเคจะเลย แกเจอกว่าเราช่วยเราซามุนเนาะเนาะมอก็ช่วยก็ช่วยนะก็นะกะเด ไม่ต่อยังไม่ได้เมเจเนาะมอยาช่วย บ๊ายบาย。